โอ้โห พี วี พี ตอนนี้เรียบร้อยหรือเปล่า คือตะกี้ผิดพลาดทางเทคนิคเล็ก ก็สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers แต่ไม่ค่อยมีเวลาเล่น อยากจะฟาร์มแบบออฟไลน์แต่ก็ทำไม่ได้ วันนี้ผมมีแอปดีๆจะมานำเสนอ ก็เป็นทางด้านของแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้แบบไม่มีสะดุด แถมยังสามารถฟาร์มเกมในรูปแบบออฟไลน์ได้อีกด้วย ซึ่งทางแอป UgPhone มีระบบที่สามารถปล่อยให้บอทฟาร์มได้ทั้งวัน โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมด เพราะว่าทางแอปรองรับระบบในการปิดหน้าจอโทรศัพท์ แถมยังไม่พอสามารถปิดอินเทอร์เน็ตฟาร์มได้อีกด้วยทำให้การฟาร์มของเราเนี่ยฟาร์มได้แบบไม่มีสะดุดนั่นเอง ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท สำหรับวิธีในการดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android หรือใครจะไปตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ใต้ description ใต้คลิปนี้ก็ได้เหมือนกัน สำหรับผู้ใช้ใหม่สามารถกรอกโค้ด ไลน์ สองสอง เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทได้ อย่าลืมไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันเยอะๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า หก ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ครับผมสำหรับใครที่อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ใต้ description หรือใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมก็สวัสดีคุณทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny เกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป ไอ ดี ป้ายม่วงสายฟรีดอง ruby เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ruby ไปพิชิตลีกตำนานนั่นเอง ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะไม่รู้ว่าในรอบนี้ของผมจะไปจบที่ลีกอะไรกัน แต่ผมคาดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าทองหนึ่งแน่นอนครับผมเพราะว่าสัปดาห์ก่อนก็เป็นสัปดาห์ของเสาหลักธาตุไม้นะผมโอ้โห คือรอบนี้เราจบที่ลีกเพชรสามนะผมแล้วก็ได้ ruby เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ruby นั่นเอง ก็ตอนนี้ ruby ของผมก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อยสิบ ruby แล้วนะผมถือว่าเพิ่มมาเยอะมากๆ แล้วก็ใกล้ที่จะครบ สามพัน ruby แล้วนะผมแล้วผมคาดว่าน่าจะเอาไปเปิดในรอบของเกียร์คริสต์มาสเหมือนกัน แต่ก็ต้องรอดู rate drop ด้วยละกันนะผมว่าผมจะเปิดกี่ ruby เพราะว่า ไอ ดี นี้ของผมยังขาดหน้าของเกียร์กระดิ่งประมาณนึงเลยนะผมผมอยากจะได้เป็นเกียร์กระดิ่งค่า สามสิบ เปอร์สัก สองสาม ชิ้นมาใส่ใน ไอ ดี ผมนะผมอ่ะก็จะทำให้ ไอ ดี ผมแข็งแกร่งขึ้นอีกหนึ่งระดับนั่นเองอ่ะและอีกอย่างหนึ่งผมถ้าเรา login แล้วก็มารับ ruby เฉยๆนะผมผมรู้สึกว่ามันอาจจะยกระดับ ไอ ดี ของผมไม่ได้นะผมผมก็เลยจะมาทำการปั้นตัวของโอลิเวอร์อันเชนเป็นร่างเก้าดาวด้วยนั่นเอง และเหตุผลที่ผมปั้นตัวของโอลิเวอร์เป็นร่างเก้าดาวนะผมก็เพราะว่าในรอบก่อนหน้านี้ผมได้ทำการปั้นตัวของบากิเป็นร่างเก้าดาวไปแล้วนั่นเอง ผมก็เลยต้องมาปั้นเรนเจอร์ตัวนี้คู่กับตัวของบากิ แล้วก็บอกเลยว่าสองตัวนี้ยังเป็นสองตัวที่ยังน่าใช้อยู่มากๆ แล้วก็สามารถทำเป็นร่างเก้าดาวได้อยู่นะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นความสามารถกันเลยดีกว่าว่าผมจะได้พีชีพสองหรือเปล่าท่านมา โอ้โหได้เป็นต่อต้านไอเทมมาแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมเพราะว่าต่อต้านไอเทมตรงนี้ก็ถือว่าใช้งานดีเหมือนกันอะเอาเป็นว่าเรายกระดับ ไอ ดี นี้ได้อีกหนึ่งระดับแล้วนะผมและที่สำคัญเลยนะผมอะก็ตรงร้านค้าเลยนะผมผมยังไม่ได้แลก ruby อีกหนึ่งร้อย ruby เลยนะผมเดี๋ยวเรามาแลกเก็บไว้อีกหนึ่งร้อย ruby ละกันนะผมก็ ruby ของผมก็เพิ่มไปที่ สองพันหกร้อยสิบ ruby แล้วนะผมก็ถือว่าเดินทางเข้าใกล้ สามพัน ruby เข้ามาทุกทีแล้วนะผมและที่สำคัญเลยที่ผมเข้ามาอยู่ใน ไอ ดี นี้นะผมเพราะว่าหลายๆคนก็คงจะรู้นะผมว่า ไอ ดี นี้ของผมเล่นทาง combo ตัดแร่อยู่นะผมและที่สำคัญเลย Ranger บอสตัวใหม่ในเดือนนี้นะผมมันมีความสามารถในการตัดแร่ด้วยผมอยากจะได้มากๆนะผมอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปเปิดกาชาตามล่าตัวของบอสด้วยละกันนะผมซึ่งคลิปดอง ruby ในคลิปนี้บอกเลยว่าได้ทั้งเปิด Ranger แล้วก็ได้ทั้งการอัปเกรด Ranger ทำให้ ไอ ดี โหดขึ้นนะผมแต่ไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้ตัวของบอสหรือเปล่านะผมตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดก็ต้องเป็นตัวของบอสนายอำเภอนะผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็อยากจะได้เป็นมูลกับตัวของโคนี่นะผมอ่ะไม่รู้ว่าในงบห้าสิบตัวแบบนี้ผมจะเปิดได้สักตัวหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันที่รอบแรกกันเลยดีกว่านะผมอ่ะสำหรับซีรีส์ ไอ ดี นี้นะผมก็จะดองไปยาวๆเลยนะผมอ่ะก็จะมีเปิดบางรอบด้วยซึ่งในรอบนั้นนะผมอ่ะมันต้องคุ้มค่าจริงๆแหละถึงผมจะเปิดถ้ามันไม่คุ้มผมจะไม่เปิดเลยนะผมอย่างเช่นในรอบนี้ถามว่ามันคุ้มค่าแก่การเปิดกาชาไหมผมว่ายังไม่ค่อยคุ้มค่าเนื่องจากว่า rate การออกของตู้กาชามันออกน้อยมากๆผมผมเห็นแบบบางคนเปิด เจ็ดพัน บี้ผมได้ในกล่องการันตีแค่ชิ้นเดียวแบบนี้ก็มีเหมือนกันและผมคิดว่าถ้ามันขนาดนั้นผมมันค่อนข้างที่เสียแบบงบหรือว่าทรัพยากรที่เราอุตส่าห์เก็บสะสมมาแบบเป็นปีนะผมอะแทนที่เราจะได้เกียร์แบบดีๆสักสองชิ้นนะผมแต่มันดันได้แค่ชิ้นเดียวแบบนี้มันไม่ค่อยคุ้มค่าเองนะผมอะตอนนี้เราเปิดมาประมาณสิบกว่าตัวแล้วนะผมยังไม่เห็นวี่แววของเจ้าบอสตัวใหม่เลยนะผมซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าถ้าใครที่ได้ไปสามารถปั้น max ได้ยันเก้าดาว max ได้เลยนะผมแล้วก็ผมบอกเลยว่า Ranger ตัวนี้แบกทีมได้แบบยาวๆเลยแล้วก็สามารถผมที่จะไปลุ้นความสามารถสุดโกงอย่างเช่นต่อต้านการหยุดห้าวิได้อีกนะผมผมบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างที่โกงมากๆแล้วก็บน top ตำนานก็ใช้กันแทบจะทุกทีมแล้วนะผมมาโอ้โหได้แม่มดมาอีกแล้วตอนนี้คือตั๋วกาชาผมใกล้จะหมดแล้วนะผมและที่สำคัญเลยตู้กาชาธาตุมืดก็ใกล้จะเข้ามาแล้วนะผมหลังจากที่ตู้กาชาแสงใกล้จะหมดเดี๋ยวตู้ธาตุมืดก็จะเข้ามานะผมน่าจะเร็วๆนี้เลยนะผมสำหรับคนที่อยากจะได้ Ranger ธาตุมืดเก่งๆก็สามารถไปรอกันได้เลยนะผมอ่ะส่วนใครที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้นะผมอ่ะก็เพิ่งเข้ามาเจอคลิปนี้คลิปแรกผมผมฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมน้อยละกันหรือใครที่กำลังดอง ruby อยู่นะผมอยากจะดอง ruby ก็สามารถดู ไอ ดี นี้เป็นแนวทางได้นะผมว่าผมดองยังไงผมเล่นยังไงนะผมก็สามารถดูกันได้เลยนะผมสำหรับใครที่ดอง ruby ได้เท่าไหร่แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาขิงกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมว่าตอนนี้ดองไปได้กี่ ruby แล้วนะผมแต่ว่าตั้งแต่ที่ผมเปิดมาผมยังไม่เห็นวี่แววของ Ranger ตัวใหม่เลยนะผมที่แบบแย่สุดก็เห็นโปรกอฟตะกี้เลยนะผมโอ้โหภาพติดตาผมเลยนะผมสำหรับตัวตะกี้อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าผมจะได้ตัวของบอสไหมซึ่งตัวนี้เป็นตัว combo ความสามารถผมอ่านได้มาคือใช้งานแน่นอนโอ้โหฮันนี่ มันมาแบบตัวเดิมๆซ้ำๆกันเยอะมากๆนะผมผมไม่อยากจะได้ Ranger พวกนี้เลยนะผมเอาตรงๆคือมันเป็น Ranger ตัวเกลือนะผมส่วนใหญ่แล้วผมไม่ค่อยได้ใช้และผมก็ไม่คิดจะใช้ด้วยนะผมมาลุ้นกันดีกว่าโอ้โหอินเดียแดงห้าตัวสุดท้ายกับการเปิดกาชานะผมถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะผมซึ่ง ไอ ดี นี้ของผมก็วางแผนแบบระยะยาวไว้แล้วนะผมถ้าเปิดได้ก็จะปั้นแต่ถ้าเปิดไม่ได้ผมก็จะเก็บสะสมตั๋วแล้วก็มาเปิดใหม่อีกครั้งนั่นเองเพราะว่า ไอ ดี นี้ของผมก็อยากจะได้ Ranger ตัวที่มันแบบเทพๆเข้ามาเสริมทีมด้วยนะผมซึ่งตอนนี้บาวล็อกก็โดน nerf ไปแล้วผมก็เลยอยากจะได้เป็นตัวของบอสมาแบกลีกของผมนั่นเองอะก็ถือว่าเปิดไม่ได้อะไรเลยนะผมผลประกอบการที่ผมเปิดมาก็ไม่ได้อะไรอันนี้เหลือหนึ่งตัวเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าผมจะได้ Ranger ตัวดีๆกับเขาไหมนะมาโอ้โหเรียบร้อยเลยเกลือยันตรงนี้เลยนะผมอะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะทำแล้วนะผมแล้วก็ตู้เพิ่มโอกาสเกียร์ใครที่อยากจะจัดก็ไปจัดกันได้นะผมอะผมแนะนำว่าให้เปิดตู้บนดีกว่าเพราะว่าตู้ล่างมันไม่ค่อยมีความน่าสนใจสักเท่าไหร่นะผมแนะนำเป็นตู้บนละกันเพราะว่ามันเป็นเกียร์โดนแน่นอนสองชิ้นบวกกับเกียร์ป้องกันที่ดีที่สุดนะผมอะอ่ะเดี๋ยวเราไปตะลุย พี วี พี สักเกมสองเกมละกันอ่ะเดี๋ยวผมขอไปทำการตีบวกตัวของโอลิเวอร์ก่อนนะผมก่อนที่เราจะไปตี พี วี พี นะผมเพราะว่าตอนนี้โอลิเวอร์ของผมเลเวลเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นนะผมถ้าเอาไปใช้งานจริงๆอาจจะเปราะบางมากๆนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปลอง test ตัวของโอลิเวอร์กันหน่อยละกันว่าเจ้าตัวของโอลิเวอร์มันจะใช้งานเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวมาตีกันที่ลีกนี้ละกันตอนนี้ผมอยู่ที่ลีกทองสามนะผมอ่ะก็ตกมาจากลีกเพชรสามเองทีมแรกที่เราเจอเราเจอตัวบินบวกกับตัวของมูลนักปั่นล่างเก้าดาว max เลยนะผมสำหรับทีมนี้ก็ลงทุนมากๆนะผมโอ้โหคือปั้น Ranger นอกสายตาของแต่ละคนเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวผมขอรีละกันเพราะว่าทีมนี้มีตัวบินนะผมผมขอทีมที่ไม่มีตัวบินละกันตอนนี้คือหมุนไปแล้วนะผมอ่ะสำหรับโอ้โห พี วี พี ตอนนี้เรียบร้อยหรือเปล่าคือตะกี้ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะโอ้โหคือตะกี้หมุนแบบไม่หยุดเลยนะมาเดี๋ยวเรามารีหาทีมที่เราพอจะสู้ได้หน่อยละกันขอเป็นทีมที่ไม่มีตัวบินผมว่าถ้าไม่มีตัวบินผมน่าจะพอสู้ได้อยู่นะอ่ะทีมแรกที่เราเจอโอ้โหทีมนี้มีตัวบินนะเสียดายนิดนึงก็โอ้โหทีมนี้ก็มีตัวบินอีกแล้วนะผมไม่อยากจะสู้กับตัวบินเลยนะเพราะว่าเลือดป้อมผมไม่ค่อยเยอะแล้วผมก็มีโอกาสที่จะแพ้สูงด้วยนะทีม
A few moments later.
ตะกี้ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะผมก็คือแบบหมุนไปนานเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามารีหาทีมที่เราพอสู้ได้ละกันทีมนี้มีเจ้าตัวของมูลนักปั่นด้วยนะผมเดี๋ยวเรามาสู้กับทีมนี้ละกันว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่านะผมอ่ะเรามาตีกับทีมนี้เลยนะหลักการนะผมมาเรามาลุ้นกันว่าเกมนี้เราจะสู้ได้ไหมในเมื่อเราปั้นตัวของโอลิเวอร์มาแล้วผมว่าไม่น่าจะสู้ยากผมสำหรับเกมนี้อ่ะเรามาดูกันว่าโอลิเวอร์ของเราจะเฉิดฉายหรือเปล่าหรือว่าจะโดนดักเกิดนะผมโอ้โหเรียบร้อยเลยเจอคุมกำเนิดเพราะตัวของบราวยมทูตทมโอ้โหเป็นตัวที่ขี้โกงมากๆทมเจ้าตัวนี้อ่ะเกมนี้เราขอใช้ไอเทมสวนหน่อยละกันเพราะว่ายมทูตเขาคือเอาเรื่องจัดเลยทมนี่โอ้โหคือแทบจะไม่ให้ผมเดินเลยทมสำหรับเจ้าตัวของบราวยมทูตฝั่งตรงข้ามทมอ่ะเกมนี้ผมว่าน่าจะโดนยับเลยทมอ่ะน่าจะโดนกดยับเลยแหละผมขอกดยอมแพ้เลยละกันอ่ะเดี๋ยวเรามาสู้กับทีมถัดไปละกันเพราะว่าทีมแรกที่เราเจอคือค่อนข้างที่แข็งมากๆทมโอ้โหทีมนี้น่าจะสู้ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาตีกับทีมนี้แล้วกันเพราะว่าเราพกตัวกระดินมาถึงสองตัวท่านผมว่า แบบนี้น่าจะสู้ได้ไม่ยากนะผมเพราะว่าตัวกันบินของเราถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันผมมีทั้งตัวของมาร์คลุกแล้วก็มีทั้งแซลลี่มูนหิมะผมผมว่าน่าจะสู้ได้แหละโอ้โหตอนนี้คือตัว damage ของเขาทำไมแรงจังโอ้โหแรงจัดเลยนะผมสำหรับทีมของเขาทีมของเราคือ damage แทบจะสู้เขาไม่ได้นะผมแต่ก็น่าจะพอสู้ได้แหละตอนนี้คือโอ้โหไกลทองของเขายืนไกลไปนิดนึงนะผม damage ของเราส่งไปไม่ถึงนะผมอ่ะต้องพึ่งตัวของโพไซดอนแล้วแหละแต่ว่าเราต้องเคาะตัวบินก่อนนะผมนี่เรียบร้อยแล้วตัวบินของเขาไม่ใช่ปัญหาแล้วนะผมตอนนี้เรียบร้อยนะผมตะกี้คือโพไซดอนนะผมไปสับเจ้าตัวของมาเอาไกลทองฝั่งตรงข้ามนะผมคือหายเกลี้ยงหมดเลยนะผมนี่คือตัวปิดทองหลังพระที่แท้จริงนะผมสำหรับเจ้าตัวของโพไซดอนนะผมอ่ะเดี๋ยวเกมนี้เรามาลุ้นกันว่าเราจะชนะได้ไหมผมว่าน่าจะจบเกมแล้วแหละสำหรับตอนนี้อ่าน่าจะจบแล้วเรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมนี้ถือว่าสู้ได้ไม่ยากนะผมเพราะว่าเรนเจอร์ของเขาผมว่าน่าจะพอมีเกียร์ดีๆแหละเพราะว่าตะกี้คือใส่ skill ใส่ผมทีนึงคือหายทั้งแผงเลยนะผมเดี๋ยวผมมาดูเกียร์ของเขาหน่อยละกันว่าเป็นยังไงการนะผมอ่ะสำหรับทีมนี้เขาเอาเกียร์อาวุธตัวแน่นอนไปใส่ตัวบินนะผมโอ้โหใส่ทำไมก็ไม่รู้โอ้โหเป็นเกียร์อาวุธตัวแน่นอนจริงด้วยเอาซะผมแบบ โอ้โหพูดได้เต็มปากเลยว่าเสียของเลยนะผมอ่ะเป็นผมเอามาใส่ให้ตัวภาคพื้นอย่างเช่นตัวของไกทองพวกนี้หรือดาวินชีก็ได้นะผมมันจะทำให้ทีมของเราใช้งานได้ดีขึ้นนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาสู้กันที่เกมถัดไปแล้วกันเกมนี้ของเราเจอตัวบินอีกแล้วนะผมผมขอรีหนีก่อนเถอะเพราะว่าผมเจอตัวบินแบบจนเบื่อแล้วนะผม ไอ ดี นี้ของผมคือไม่ชอบตัวบินเลยแต่ว่าถ้าเป็น ไอ ดี ป้ายแดงของผมคือสามารถมาวัดกันได้เลยนะผมว่าใครจะเคาะจบได้เร็วกว่ากันนุ่มมาเรามาลุ้นกันว่าโอ้โหเราจะเจอทีมที่ดีไหมตั้งแต่ที่รีมาคือเจอแต่ทีมแบบแข็งๆทั้งนั้นเลยนะผมผมแทบจะตีไม่เข้าเลยอันไหนเมื่อเรามาเจอทีมนี้เราขอไปตีทีมนี้ละกันเพราะว่าทีมนี้มีทั้งตัวบินแล้วก็ตัวกันบินผมผมมีสิทธิ์ที่จะชนะทีมนี้ได้แต่ว่าต้องหวังพึ่งตัวกันบินหน่อยละกันเพราะว่าถ้าไม่หวังพึ่งตัวกันบินผมว่าน่าจะเรียบร้อยอยู่นะผมสำหรับเกมนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับเกมนี้โอ้โหตัวบินเขาบินเร็วมากผมอ่ะเคาะเท่าไหร่โอ้โหเคาะทีละสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ผมว่าน่าจะยากอยู่แหละสำหรับเกมนี้แต่ว่าไม่น่าจะยากเกินมือเราผมอ่ะตอนนี้เราก็ปล่อยตัวกันบินมาได้เยอะแล้วผมแล้วก็น่าจะอ่าฆ่าตัวบินฝั่งตรงข้ามได้อยู่นะผมตอนนี้โอ้โหผมต้องพัดก่อนแล้วแหละจังหวะนี้คือถ้าผมไม่พัดคือป้อมผมบึ้มไปแล้วนะผมตะกี้อ่ะจังหวะนี้เราขอสวนเลยละกันโพไซดอนต้องปล่อยมาเยอะๆนะผมเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแบกของ ไอ ดี ผมนั่นเองโอ้โหตัวบินของเขาคือมาเป็นฝูงเลยนะผมตอนนี้ น่าจะสู้ได้ไหมหรือว่าป้อมผมจะแหกก่อนก็ต้องมารอลุ้นกันแหละจังหวะนี้โอ้โหอีกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเรียบร้อยเลยนะผมเกมนี้ไม่น่าประมาทเลยนะผมตัวบินเขาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะผมสำหรับตัวของอลิสเชสเตอร์นะผมอะก็ไว้ประมาณนี้กันนะผมสำหรับคลิปนี้ถือว่ามาอัปเดตรูบี้ให้ดูแล้วก็มาเปิดกาชาตามล่าเรนเจอร์ตัวใหม่ด้วยละกันเพราะว่า ไอ ดี ของผมก็ไม่ได้อัปเดต ไอ ดี มานานมากๆแล้วนะผมใช้แต่ทีมเดิมๆผมว่า มันไม่ค่อยมีอะไรสนุกสนานนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้ผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นแต่ว่าคลิปนี้ก็ถือว่ามาเปิดกาชาตามล่าเรนเจอร์ด้วยแล้วก็มายกระดับ ไอ ดี ด้วยละกันผมถือเป็นผลประกอบการที่ดีสำหรับ ไอ ดี ของผมเลยนะผมอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันส่วนใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลยนะผมร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่าหกปีแล้วนะผมทางร้านรับเติมในระบบ iOS ผมสำหรับใครที่เป็นสาย iOS ก็สามารถไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจเลยนะผมและที่สำคัญเลยใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone อยากจะเติมแพ็กเกจรายวันหรือว่าแพ็กเกจรายปีก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และก็ใต้คอมเมนต์เลยครับผมสำหรับคลิป ไอ ดี ป้ายม่วงสายฟรีดองรูบี้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูบี้ อี พี ที่สิบเจ็ด นี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ